งูใหญ่อะค่ะ เป็นองค์สีดำคือเข้ามาหาเราอะมาแผ่พังพานแบบใหญ่มากแล้วก็เป็นองค์สีดำ
อยากจะได้อะไรขอเอาท่านสื่อมาตะกี้ จับที่องค์ท่านแล้วสื่อเอาขอเอาอย่างเดียว
นอนเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านบอกว่ามนุษย์เราเนี่ย หัวใจจะเบี่ยงไปทางซ้าย เพราะนั้นเราต้องนอนให้เหมือนกับราชสีห์คือสิงห์จะนอนหันไปทางขวา เพราะนั้นปางเนี้ยถ้าชื่อเต็มๆเขาจะเรียกว่าปางสิงหไสยาสน์เพราะฉะนั้นนอนขวาปุ๊บร่างกายเราจะเลือดลมจะวิ่งดีจะไม่ทับหัวใจ เป็นปางปรินิพพานเนี่ยตาจะไม่ลืมก็เท้านี่จะไม่เท่ากันจะบิดกันอย่างนี้ครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นเกร็ด ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ
มาชื่อพระเจ้าเสือ168มีความรู้เรื่องของไพ่ยิปซีไพ่พรหมยานแล้วก็ ดูเรื่องโหราศาสตร์โหราจารย์ทุกอย่างกราฟชีวิตทุกอย่าง
那个ไพ่ยิปซี 怎么说？我没有学到的这个。
是，
你过来这里，过来这里啊，
它是一种牌，是12生肖的那个牌，
哦，这是算命的啊，对对对。
能算命，能算命的那个十二生肖。
这位师傅他名字叫赵所坐山168啊，赵所168
ดูระบบ ใช่
哦，就是
ดูดวงระบบออนไลน์เข้าฮ่องกงมาเลเซียไต้หวัน
哦，
ดูที่นี่แต่ออนไลน์โดยมีล่าม
还有可以就是上网。
แปล
可以上网看
可以算，对对对对，算命。
命算命啊，所以他最厉害的话呢，就是那个叫什么呢？就是牌啊，是是是，
那十二生肖的牌。哦，
嗯，ครับผม
ได้เดี๋ยวอาจารย์พา
ครับเชิญได้
อาจารย์
เดินชมวัดหน่อย
แนะนำนะครับ
ทางไหนเอ่ย
อ๋อ 请这位师傅的话呢，就是带大家去
แนะนำก็คือขอแนะนำหน่อยนะครับ ขอแนะนำท่านปู่ท่านนี้ท่านชื่อปู่พญานาคอือลือนะครับ
这座庙的圣物和这个比较神圣
อันนี้คือปู่
ปู่พญานาค
的地方
อือลือ
อือลือ
东西
是给我们。
ที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับศักดิ์สิทธิ์มาก
啊，是是，嗯
ช่วงนี้เป็นดาวเสาร์ดาวราหูย้ายนะครับใครบูชาท่านจะรวยนะครับจะมีการเงินดีสุขภาพดี
嗯嗯
ท่านชื่อปู่พญานาคอือลือนะครับ
嗯，这位师傅的鲁师的话，就是这座庙的大师傅啊。这位鲁师他叫做ปู่อื้อลือ
มีเจ้าเสียง
ปู่อือลือนั่ง
头的九头的龙神，或是九头龙，就这样子啊。
ต่อมาก็
然后泰国龙的话呢，就是不带脚的龙啊，但是头会比较多一点
องค์ข้างหลังที่หลวงปู่โตพรหมรังสีครับ
啊。然后后面的
หลวงปู่โตองค์ข้างหลังที่ทำมือกำเมกำทวน
那一尊啊，就是木头的颜色，那个就是阿丹多ครับผม
หลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเท่าคือองค์ข้างหน้านั่นนะครับ
前面的是龙虎熟啊，龙虎熟
หลวงปู่พระครูโลกเทพอุดร
啊，还有后面就是龙虎贴、龙虎刀啊。
ครับใช่ครับ
就是
ครับใช่ครับ
是神秘的那个师傅的，神秘的。
ถ้ำนี้สามารถ เรียกเหล็กไหลได้เมื่อไม่นานมานี้ก็มีการเรียกเหล็กไหลกันในถ้ำนี้ได้เหล็กไหลจำนวนมากอยู่ที่อาจารย์ใครสนใจขอชมได้ที่อาจารย์ เหล็กไหลมีอยู่หลายอย่าง
เป็นเหล็กไหลอะไรครับผม
เป็นเหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลตาแรดเหล็กไหลสารพัดเหล็กไหลเป็นเหล็กไหลหลายอย่างเป็นเหล็กไหลแก้วเหล็กไหลสีหลายสีก็มี
อ๋อ โอเค 这座庙它有一个算最神秘的一个山洞。这个山洞的话呢，刚刚的那一位大师啊，他曾经怎么样呢？在里面啊，去拿那个硫铁沥泥的。这边的泰国的这个沥泥的话呢，都是在山洞里面怎么样呢？去拿的啊。但是呢，师傅一定要有很高的
เพราะว่าดีไงดีมันลึกๆใช่ไหม
法术才有办法怎么样呢？去拿，去抓这个硫铁是沥泥。
เพราะว่าเราเปิดไม่เป็น
ไม่งั้นหลวงพี่ก็เดินสำรวจแล้ว
嗯。
เอาเหรอ
แสดงว่าเขาไม่ให้เข้า
เนาะ
เอาเหรอ
จริงๆจริง
哦，OK ครับ
เมื่อกี้เขาบอกว่า
所以呢，我们一进来的话，我们就可以看到很多鲁氏的
ไหว้พระ
อันนี้เป็นพระฤาษีทั้งหมดพระฤาษี
师傅啊，就是都是鲁氏的
เนี่ยค่ะหน้าปกเอซื้อมาถวาย
พญานาค
啊，还有
พระหน้าปกองค์เนี้ย
左右的就是龙啊，龙神
เอซื้อมาถวาย
啊，然后呢就是
เพราะว่า
也有虎头的鲁氏，就这样子啊，后面就是释迦牟尼佛
อันนี้ อันนี้ขอเล่านิมิตของตัวเองนะคะแต่
ครับ
เชิญ
ก่อนเอมาเรียนสักยันต์อยู่ที่นี่นะคะกับพระอาจารย์เล็กนะคะ
อ่า ค่ะ
ได้มานอนปฏิบัติธรรมแล้วก็มาสวดมนต์ที่นี่
อืม
มานอนที่นี่เหรอ
มานอนข้างนอกค่ะมีกุฏิแต่ว่าจะมาสวดมนต์ที่นี่นะคะทำวัดที่นี่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ กลับไปนิมิตฝันนะคะฝันเห็น เป็น งูใหญ่อะค่ะเป็นองค์สีดำ
อืม
คือเข้ามาหาเราอะมาแผ่พังพานแบบใหญ่มากแล้วก็เป็นองค์สีดำ เราก็เลยมีความคิดว่าอยากจะซื้อพระนาคปกมาถวายแล้วเราก็ได้ซื้อพระนาคปกองค์นี้
อืม องค์ไหนคะ องค์นี้นะคะ
มาถวายไว้ในถ้ำนี้
อ๋อองค์นี้นะคะนี่นะคะ
แล้วก็รู้ว่าที่นี่ก็จะมีองค์ปู่กับองค์ย่าอยู่ที่นี่ด้วยนะคะคือใต้เนี้ยจะเป็นวังของท่านนะคะ
นี่ขนลุกเลยนะ
ที่ อยู่ที่นี่
นี่ขนลุกเลยค่ะตอนนี้ อันนี้คือแบบ
เมื่อไม่นานมานี้ก็ที่นี่ก็ทำพิธีเรียกเหล็กไหลก็ได้เหล็กไหลเยอะมากครับได้เหล็กไหลที่นี่เยอะมากทำพิธีตรงนี้เลยครับเหล็กไหลตกให้เห็นเลยครับเหล็กไหลตกลงมาให้เห็น
ค่ะ อืม อันนี้หมวยเชื่อนะคะเพราะว่าหมวยเองเคยอยู่ในพิธีเหล็กไหล
เหล็กไหล ครับครับ
แล้วหมวยเข้ามาหมวยก็ส่วนหนึ่งก็เป็นความเชื่อ
เหล็กไหล อันนี้ก็เป็นกบนะครับเป็นกบโบราณเขาเรียกว่า
อันนี้จะเป็นทางขึ้นลงของพญานาค
เป็นกบโบราณครับนี่
กบโบราณ
อ๋อ
ใช่เป็นกบโบราณ
กบโบราณเหรอคะ
ใช่เป็นกบ
ใช่มีคนเอาทองปิดด้วยกบโบราณ
โอ้กบจ๋า
เนี่ยเป็น
นะครับ
กบจ๋าขอเงินหสัก10 ล้านหน่อยจ้า
หินเนี้ยค่ะ อันนี้เป็นหินธรรมชาติ
这个
ใช่ครับ
นะคะ
石头呢，它就是长得像那个
อันนี้นะคะเป็นหินธรรมชาติที่เป็นเหมือนเป็นองค์
青蛙或是田鸡啊，在泰国的话呢，我们
เป็นองค์กบ เนี่ยค่ะ
ใช่ครับ
认为就是
เป็นองค์หิน
也是我们中国也是一样啊，蟾蜍、青蛙是同类的，就是招财咬钱币的，就这样子啊。
เงินกบทอง
ท่านสื่อมาว่าอยากจะได้อะไรขอเอาท่านสื่อมาตะกี้
是，
จับที่องค์ท่านแล้วสื่อเอาขอเอาขอเอาอย่างเดียว
它就是那个叫什么田鸡或是青蛙王的意思，就这样子。
สื่อ
拿手放在他那里的话，可以许一个愿哦，
อยากจะได้อะไรขอเอา
嗯。
可以许一个愿。
อันนี้เป็นหินที่เกิดจากธรรมชาติเลย
ที่ตรงนี้ ตอนกลางคืนจะมีพระมานั่งสมาธิอยู่สององค์จะสังเกตว่าจะมีที่นั่งสมาธิของท่านอยู่
นะ ทำครอบไว้
เราก็บอก
อ่า
ที่ตรงนี้สององค์กลางคืนประมาณ
อ๋อที่ว่าพระอาจารย์บอกว่า
อาจารย์ต้นอาจารย์โอ
พระอาจารย์ที่ท่านมาเรียกเหล็กไหลคือตรงนี้ใช่ไหมครับผม
จะเรียกตรงนี้แล้วที่นั่นคือที่สวดแล้วก็เหล็กไหลก็จะมีลงมาจากตามสายนี่สายนี่ก็จะลงมาตามนี่
อ๋อ อ๋อ ครับผม
ได้จำนวนมากเหล็กไหลจริง
所以呢，这个小山洞的话呢，也是很神奇的啊。
ๆนี่คือเหล็กไหลลงมา
刚刚的那位大师龙破เล็ก
ใช่หลวงพ่อเล็กเป็นคนเรียก
啊，他曾经在这个山洞里面怎么样呢？就是修行，然后念佛经，教那个流铁啊，เหล็กไหล或是利尼的啊。所以呢，利尼跟流铁一定要有，就是很高的法术的人才有办法怎么样可以拿得到的
ไปขอสิ
啊。啊，อันนี้นะครับผม
อันนี้เป็นพระนอนที่สมัยเก่าโบราณเขาทำไว้นานแล้วเป็นร้อยๆปีแล้ว
อ๋อ ครับผม อ่า
ทีนี้พระที่มาใหม่ก็มาแค่มาดูแล
ครับผม
ถ้ามีอยู่แล้วมีเดิมอยู่แล้วคือเรามาก็ดูแลต่อ
อืม อ๋อ
ที่นี่เป็นเมืองลับแลเป็นเมืองลับแล
เป็นเมืองลับแล
อืม这个地方的话呢，
นี่สังเกตได้นะคะเนี่ยข้างบน
เพราะว่า
啊，
เนี่ย
เดี๋ยวขอแทรกหน่อยถ้าว่าเมืองลับแลเนี่ยเจอเงินเมืองบดไหมเงิน
师傅说，
โอ้อันไม่เคยเห็นนะผมเพิ่งมา
เมืองบด เหรอ
อันนี้ผมไม่เคย
เงินเหรียญเมืองบดเพราะว่าเงินเมืองบดนี่เป็นของชาวลับแล
所以呢，这个山洞的话呢，也是算一个就是神秘的，可以通到另外一个神秘的世界啊，我们叫做另外一个维度的世界。所以这个山洞就相当那个门
อันนี้เหมือนโดมเหมือนเจดีย์เหมือนโดมเห็น
可以
ใช่
ไหมสังเกตว่า
通到
เหมือนโดม
เหมือนเจดีย์เหมือนโดม
另外的
เจดีย์
ใช่
一个
เหมือนเจดีย์
神秘的这个世界，或者是另外一个维度世界的啊。
ที่นี่ทำการพุทธาภิเษกบ่อยแล้วก็เสกบ่อยนี่คือหลักฐานว่า
啊，所以这个山洞的话呢，上面就有
เทียนชัย
圆圆的，好像我们在那个
เสกบ่อยมาก
ตรงไหนคะพระคุณเจ้าตรงไหนคะหลวงพี่
佛塔的塔内里面啊，
ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยใช่
这个
ใช่เนี่ย
ใช่
ไหมคะ
จะมีสาย
有一点
เป็นสาย
สิญจน์เห็นไหม
像那个佛塔
ศีลพุทธาภิเษก
อ่า
นี่คือสายศีลพุทธาภิเษก
ไว้ตามพิธีพุทธาภิเษกหรือทำพิธี
ใช่
那么卧佛的话呢，还有卧佛，刚刚
สำคัญสำคัญ พี่ชนอ่ะมานั่งพุทธาภิเษก
อืม
师父说卧
เลยค่ะ
อืม
อาจารย์ชนอ่ะ
佛这尊卧佛已经
ที่นี่นับถือหลวงปู่เงินด้วยนะหลวงปู่เงินบางคลาน
100 多年了啊
ที่นี่นับถือหลวงปู่เงินวัดบางคลานเป็นชีวิตจิตใจ
100 多年了啊。然后呢，卧佛是代表什么意思呢？卧佛的话呢，不是涅槃的哦，就是卧啊，就是
ใช่ ใค รก็ตามที่มาที่นี่แล้วขอพรมักจะสำเร็จได้โดยง่ายๆโดยที่ไม่ต้องอะไรมาก
右侧卧啊，就我们说，行海塞亚啊，就跟狮子一样，它躺的时候就是
มาขอพรที่นี่สำเร็จได้โดยง่ายมาก
นะโมตัสสะภะคะวะโต
右侧卧，就是怎么样健康、
สัมพุทธัสสะ
平安、幸福的啊，因为人啊就这样子
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
啊，所以这个卧佛的话呢，就是怎么样呢？
นะ มะบุคคลมานะจาริติ
啊，就是求平安、求健康、求
สิ่งที่ชะลอเดินเข้าไปไหว้ สุขที่อยู่ข้างหน้าก่อนหลวงปู่สุขหลวงปู่โต
幸福的啊。
มานะชาติติ
จากนั้นจุดที่สองให้ไปไหว้หลวงพ่อ
อนัตติมาสัมปติชามิอนัตติมาสัมปติชามิอนัตติมาสัมปติชามิ
จุดธูปบอกท่าน
หาหาเรือนโมพุทธายะ
แต่จากนี้เป็นต้นไปก็จะเปลี่ยนจุดเป็น
สาธุค่ะ
หลวงปู่ท่านท้าวเวสสุวรรณปางนอนที่อยู่ตรงข้างหน้า
ครับ
แล้วก็จะมีด้านซ้ายก็จะเป็นฝ่ายผู้หญิงก็คือว่าเป็นพระราหูฝ่ายผู้หญิงที่เอาเขี้ยวลง
อ่าฮะ
ข้างขวาก็จะเป็นฝ่ายผู้ชาย
จันทรุปราคา
สุริยุจันทรุปราคาซ้าย จันทรุปราคาขวา แล้วก็ขอแจ้งข่าววันที่ 18
ครับ
ค่ะ
วันที่ 18 เดือนตุลาคม 2566 เวลา 18:12 น.ซึ่งอัศจรรย์มากเลยว่าอาตมาลงไปดูนะ เลขออก 812 ไม่โกหกนะ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่เริ่มเลยก็คือรถที่มาก็คือ 178 เลขออก 78 ของงวดที่วันนั้นเลยพอออกปุ๊บก็ออกเลย แต่เลขยกรถยกกันนะ คันใหญ่ ๆ 3698 ยังไม่ออก 4 ตัวท้ายของเลขรถยกคือ 3698 ยังไม่ออก มันรอจังหวะออก แต่ไม่รู้จะออกงวดไหน แต่ถ้างวดนี้ก็อยากจะให้ทุกคนที่ชมคลิปสดๆนี้ ได้สำเร็จได้ความร่ำรวย และจะได้เชิญกันมาในการมาไหว้มาบูชาที่นี้ให้ได้เยอะๆ ที่นี่จะได้เจริญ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 
ค่ะ
สิ่งที่นี่ไม่ต้องการอะไรต้องการให้ศรัทธาญาติโยมนี่ตั้งมั่นในพุทธศาสนา แล้วก็รักษาพุทธศาสนาให้สืบทอดยืนยาวต่อไป ต้องการแค่นี้เอง
หลวงพี่168ทีนี้ผมถามนิดนึงว่าอยากให้หลวงพี่อธิบายเส้นทางถ้าเกิดญาติโยมทางบ้านนะอยากมาวัดเนี่ยให้มายังไงได้วัดอยู่ตรงไหนพิกัดยังไง
วัดนี้อยู่วัดถ้ำเขาน้อยเกสโรตำบลถ้ำรงอำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี เวลาเดินทางมาก็ถ้าเดินทางจากเพชรบุรีมาให้สังเกตร้านชื่อว่าแม่แววด้านขวามือ ก็จะถึงทางที่จะกลับรถมันจะมีสะพานกลับรถอยู่ มันจะเป็นสะพานมุดใต้ดินคือเป็นถนนแล้วก็เป็นสะพานอยู่ ให้สังเกตปั๊มปตทหรือ LPG ด้านซ้ายมือให้ดีๆ ปั๊มสุดท้ายนี่มันจะบอกว่าใกล้จะถึงทางที่จะกลับรถแล้ว ใต้สะพานแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงทางแล้วก็เลาะตามคันคลองเข้ามาก็จะถึงวัดนี้โดยทันที วัดนี้มาโดยง่ายพิกัดมีพิกัดถูกต้องตรงเป๊ะ แล้วก็ถนนเส้นเมนหลักเพชรเกษมสามารถที่จะกลับรถแล้วเข้ามาได้โดยง่าย ไม่ต้องวิ่งไปที่ไกลๆ
ง่ายจริง
เข้ามาง่ายมากๆ ขอเชิญเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย เชิญมาที่วัดถ้ำเขาน้อยเกสโรตำบลถ้ำรงอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีกันได้ทุกคนขอเชิญขอเรียนเชิญ มีความต้องการอาบน้ำมนต์
เบอร์โทร
เบอร์โทร 0945451545 คือเบอร์โทรอาจารย์อนบกันตสีโล 0945451545 คือเบอร์โทรประจำตัว ส่วนเบอร์โทรอาตมาเอาไหม
เอา
เอาค่ะ
0951951119
ครับ
อืม
0951951119
ค่ะ
เจริญพร
กราบพระคุณเจ้าอีกเรื่องหนึงครับ
ครับ
รถที่จะมาในงวดนี้ฮะเลขอะไรครับ
รถที่จะมาในงวดนี้
1 ตุลาเนี่ยครับ
1 ตุลานี้ไม่รู้จะเลขออกอะไรก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้
มีเลขยังมีรถมาหรือมีเลขยังครับ
เดี๋ยวเรามีหน่วยเขย่า
ยังไม่รู้เหมือนกัน
หน่วยเขย่า
ที่ท่านบอกไปก็คือ3698ที่ยังไม่ออกนะคะ
ก็ซื้อ698
ใช่
อ๋อโอเคนะครับ698นะครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรไง
ครับผมครับผม
ไม่รู้อีกไม่รู้อีกเห็นอะไรไหม ไม่รู้เหมือนกันว่าเลขมันจะออกอะไรไงคือไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้อะไรเงี้ย
25ไม่รู้นะ
คือถ้าบอกไปเดี๋ยวจะหาว่าอวดอุตริอะไรเงี้ยไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เด็ดขาดห้ามบอกห้ามบอก
3689
他的手一直在摇啊
มันผิด แต่ว่าเลขรถอ่ะก็คือ3698ไง
刚才是这样子做这样做25
นะครับ
เลขรถที่ยก
นะครับก็ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับก็
อะไรนะ3698
3698เลขทะเบียนรถยกอ่ะรถยก3698
3698
แต่งวดที่แล้วนะ178มันออก78แล้วงวดหลังมันมาออกอะไร18อีกมั้งหรืออะไร9 ใช่ป่ะใช่ป่ะ
518
เดี๋ยวอันนี้จบแล้วใช่ไหมเดี๋ยวขอเสริมนะเกี่ยวกับ พระปางสายญาตินะครับผม ปางสายญาตินี่ จากที่ผมได้เรียนมานะครับเป็นไม่ใช่ปางปรินิพพานนะครับเป็นปางสายญาติคือพระนอนนั่นแหละ
พระนอน
พระนอนเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านบอกว่ามนุษย์เราเนี่ย หัวใจจะเบี่ยงไปทางซ้ายเพราะนั้นเราต้องนอนให้เหมือนกับราชสีห์คือสิงห์จะนอนหันไปทางขวา เพราะนั้นปางเนี้ยถ้าชื่อเต็มๆเขาจะเรียกว่าปางสิงหสายญาติ นอนขวา เพราะฉะนั้นนอนขวาปุ๊บร่างกายเราจะเลือดลมจะวิ่งดีจะไม่ทับหัวใจและทำให้ร่างกายเรา
เป็นการนอนที่ถูก
ต้องวิธีถูกลักษณะ
นี่นะคะท่านผู้ชม
ถ้าเกิดเป็นปางปรินิพพานเนี่ยตาจะไม่ลืม แล้วก็เท้านี่จะไม่เท่ากันจะบิดกันอย่างนี้ครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นเกร็ด ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผม
เฮียเราไม่ธรรมดานะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็สาธุบุญทุกคนนะคะใครเห็นคลิปนี้นะคะทางช่องหมวยเจ้หมวยเบิกบานแล้วก็ข่าวสยามชนนะคะก็ มีบุญนะคะบอกไว้ก่อนว่ามีบุญและถ้ำนี้นะคะมาสัมผัสเองนะคะเพราะว่าสิ่งที่หมวยสัมผัสอยู่ตอนนี้นะคะ หมวยว่า ไม่ธรรมดาแล้วล่ะค่ะ นี่ศักดิ์สิทธิ์นะคะใครอยากได้ให้มาขอเอาเองด้วยตัวเองนะคะ สาธุสาธุบุญนะคะทุกท่าน
是是是，因为人的心脏就是偏左嘛，但是佛祖的心脏
คุณศักดิ์วางตังได้เลยค่ะ
因为佛祖的心就是怎么样呢？就是平等的心。
ขออธิษฐานแค่คำเดียวนะคะคุณรู้กฎไหมคะ ยู อธิษฐานได้แค่คำเดียวนะ
คนชาวฮ่องกงเป็นคนที่พูดภาษาฮ่องกงได้เอาไปเยอะเลยเอาให้
เจ๊ฝนที่บอก
เอาหลวงพี่วราวุธด้วยนะคะ หลวงพี่วาง
我妈为我妈为
วางตังขอได้แค่สิ่งเดียวนะคะ
ต่อไปขอให้หลวงรวยทรัพย์
รวยๆนะคะ
มีโชคมีลาภมีเงินมีทอง
大家一样的
รวยๆค่ะ
เมื่อกี้ก็มาพอคุยกับท่านปุ๊บท่านบอกให้ขอกำลังให้ขออานิสงส์ให้จากท่าน
นี่ก็ทีมงานของเจ้หมวยทั้งนั้นนะคะเนี่ย
ขอ100 ล้านค่ะ สร้างพิพิธภัณฑ์ตรีเทพโยธาที่อยุธยา
สาธุค่ะ ขอให้สำเร็จสำเร็จนะคะ
เจ๊
เจ๊ชิงชิงของเรานะคะ โอ้ แบงค์ใหญ่เลยอ่ะ
เจ๊ก็สร้างพิพิธภัณฑ์ร่วมกันหนูค่ะ
เอาปิดคลิปให้หน่อยค่ะเจ๊
ขึ้นกล้องนะขึ้นกล้อง
今天现在我们来到这个山洞里面，今天得到的很多很多，但是前面的那些东西我们说了，你们都已经明白了，是不是？那以后你们过了这个路的话，不要忘了进来到我们这里，有财运，有什么招财的，或许什么要转运的东西，都我们这里都有，是欢迎你们来到我们这个什么我们庙什么庙？
就是วัดเขาน้อย
啊，瓦考鸟这里要去插阿的那个路那里，可以欢迎进来到这里啊，谢谢。
谢谢。
สวัสดีครับ
น้ำเสีย